ถ้วยกระดาษในตำนานค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับครูเอี้ยงณท่าตอนในห้องเรียนแฮนด์เมดนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสอนการทำถ้วยกระดาษในตำนาน เชื่อเลยค่ะว่าหลายๆท่านที่อยู่ในออฟฟิศนะคะ ต่างก็จะต้องมีถ้วยกระดาษแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ ถ้วยแบบนี้นะคะ เราส่วนใหญ่ก็จะฝึกทำสมัยตอนเป็นเด็กๆเลยนะคะ บางทีก็ อาจจะเกือบหลงลืมไปบ้างก็ได้นะ ดังนั้นวันนี้ครูเอี้ยงก็อยากจะย้อนความทรงจำนะคะ เรามาทำถ้วยกระดาษแบบนี้เอาไว้ใส่เครื่องใช้สำนักงานของเราได้กิ๊บเก๋มากเลยค่ะ เช่นไว้ใส่คลิป ใส่ ไส้แม็ก ใส่กระดาษเย็บมุมเป็นต้นนะคะ ใช้สอยประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ทำได้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมเรามาเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราเตรียมกระดาษ A4 หรือว่าครึ่ง A4 แบบนี้ก็ได้นะคะ กระดาษ อาจจะใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลหรือตัดกระดาษเช่นเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ให้เราพับครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง ตามรูปเลยนะ แบบนี้นะคะ และก็พับอีกครึ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดรอยนะคะ แล้วเราก็คลี่กระดาษออกนะ แล้ว พับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แบบนี้เลยนะ รีดกระดาษนะคะให้เรียบ หลังจากนั้นก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งนะ แล้วก็ พับให้เป็น รูปสามเหลี่ยม นะคะ เหมือนกันทั้งสองด้าน พยายามให้ด้านในนะคะ ชิดกันนะคะ สังเกตดูนะ ด้านในก็จะเป็น ชิดกันนะ ด้านในก็จะต้องชิดกัน กดลงมาค่ะ เราก็จะได้สามเหลี่ยมทั้งสองด้านที่เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็ คลี่ออกนะ แล้วก็พับแบบนี้ตามตัวอย่างนะคะ พับด้าน ข้างขวาแล้วก็ข้างซ้าย มาประกบกันนะคะ แบบนี้นะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะ พับด้านขวาเข้ามานะ แล้วก็พับด้านซ้าย มันก็จะเท่ากันนะคะ ทั้งสองด้าน หลังจากนั้นพับหัวลงมานะคะ พับหัวกระดาษลงมานะ พับหัวกระดาษลงมาทั้งสองด้านนะคะ เราก็จะเห็นก้นแหลมใช่ไหมคะ ตูดมันก็จะแหลม พับตูดขึ้นไปค่ะ พับแล้วก็รีดให้เรียบนะคะ เพื่อให้เกิดรอย หลังจากนั้นเราก็กางออกมานะคะ โอเค ใช้มือดัดดัดเล็กน้อยนะคะ ก็จะทำให้ได้ถ้วยกระดาษรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ง่ายมากเลยค่ะ ตรงนี้เราสามารถทากาวก็ได้นะคะ หรือเราจะเย็บแม็กก็ได้นะคะ ลองอีกอันหนึ่งนะ อันนี้เป็นชิ้นเล็กก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ดูตามตัวอย่างได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะครูเอี้ยงก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เราใช้กระดาษรีไซเคิล ถ้าจะให้หนาหน่อยเช่นกระดาษ อันนี้เลยค่ะ เป็นกระดาษห่อกระดาษ A4 นะคะ นี่เลยค่ะ เวลาเราใช้งานก็จะทนทานนะคะ เพราะน้องก็จะมีความหนาแล้วก็มันวาวสวยงามนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนตรงที่เราพับนะคะ เราสามารถตัดตกแต่งเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นทรงดั้งเดิมสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูเอี้ยงณท่าตอนขอบคุณค่ะ